CX5 นะครับงานหนักไม่ต้องทิ้งรถมาเช้านะครับ เย็นรับรถได้เลย อย่างกรณีคันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนซีลท้ายซีลท้อง เพราะว่ามันมีน้ำมันเครื่องรั่วออกจากเครื่องกับเกียร์นะครับ อันนี้ก็ต้องยกเครื่องผ่าเกียร์ บางทีลูกค้าไปที่อื่นสอบถามมาอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันนะครับ แต่ถ้ามาที่ FEELIQ เนี่ยวันเดียวเสร็จนะครับ ทิ้งเช้าเย็นได้นะครับ ก็รับประกันนะครับ งานเรียบร้อยแน่นอนเร็วทันใจค่าคันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องที่ไปเดินท่อระบบอินเตอร์มาแล้วไฟเครื่องโชว์ด้วย อันนั้นเราก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าอยากจะทำเพิ่มในส่วนของซีลนะ ส่วน CX5 คันนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นงานเปลี่ยนชุดเทอร์โบไส้กลางนะครับ ชุดเทอร์โบไส้กลางของที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นของกาเลตของแท้นะครับ มันจะมาพร้อมไส้กลางลูกค้าไม่ต้องไปดัดแปลงอะไร ถามว่าแบบไหนที่จะเปลี่ยนไส้กลางได้คือ กรณีหนึ่งคือเทอร์โบไม่ขาดนะครับ ไม่ฟาดฝาหน้า เพราะว่าถ้าเทอร์โบฟาดฝาหน้าแล้วเราเปลี่ยนจากไส้กลางไม่เปลี่ยนฝาหน้าเนี่ยเวลาลูกค้าเอาไปใส่มันก็จะหอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะงานที่ใหญ่ ๆ นะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องทิ้งรถมาเช้าแล้วก็รับรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ งานส่วนอื่นที่อู่ก็จะมีในส่วนของมาด้าสองนะครับ คันนี้รถมีอาการเกียร์กระตุกน้ำเข้าเกียร์นะครับทำให้เวลาเร่งรอบประมาณ สองพัน แล้วก็ตกอย่างถ้ากรณีน้ำเข้าเกียร์เนี่ยที่ร้านก็จะแนะนำเป็นใส่ออยแยกนะครับ เพื่อป้องกันปัญหานี้ไปได้ถาวร ส่วนอื่นๆก็จะมีทั้ง CX5 Mazda สองครับ ทางร้านงานค่อนข้างหลากหลายนะครับ ลูกค้าถ้าสนใจซ่อมก็ติดต่อเข้ามาทางเพจร้านได้เลยครับ